บรรยากาศการลงพื้นที่ของทีมงานชวนบวชสามเณรจังหวัดปทุมธานี ยังคงเดินหน้าลุยลงพื้นที่ ทำหน้าที่ชวนน้องๆเยาวชน มาบวชในโครงการบรรพชาสามเณร ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันอย่างตลอดต่อเนื่อง สลับกันไปลงตามโรงเรียนและลงตามหมู่บ้าน วันนี้เราจะพาไปชมบรรยากาศลงพื้นที่ในหมู่บ้านพฤกษาสองและพฤกษาเจ็ด อำเภอธัญบุรี เป็นอีกหนึ่งวันที่มีความคึกคัก เพราะได้สร้างความตื่นตัวให้กับเด็กๆ ที่มีความประสงค์จะบวชสามเณรหลายคนหลายคน บางคนร้องขอผู้ปกครองอยากจะบวช วันนี้ได้มีโอกาส น้องๆได้มีโอกาสที่สมัครบวช และทางผู้ปกครองได้อนุญาตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ได้ทำหน้าที่นำพระอาจารย์และทีมงาน พาไปแนะนำชักชวนเพื่อนๆในหมู่บ้านมาบวชกันด้วย นอกจากจะสมัครบวชแล้ว ยังทำหน้าที่ส่งต่อความปรารถนาดีกับเพื่อนให้ได้มาบวชด้วยกัน น้องๆบอกว่าผมเคยบวชมาแล้ว สนุกไม่เบื่อเลย พระอาจารย์ใจดีอยากให้เพื่อนๆได้บวชด้วยกัน
ตื้นตันมาก ว่าเขาอายุน้อย เขาอยากบวช ว่างี้ ก็ดีใจนะคะ ดีใจมากที่เขาอยากบวช รู้สึกว่าภูมิใจนะคะ ภูมิใจหลาน เมื่อวานเขาวิ่งหา วิ่งหา เขาจะให้วิ่งตามมาอีก แต่เราก็ไม่เห็น ก็บอกอยู่ไหนล่ะลูกเมื่อวานตอนเย็นนะคะ อืม ก็บอกอยู่ไหนล่ะ เขาก็ร้องใหญ่เลย เขาก็ไม่ได้พูดอะไรร้องว่าหนูจะบวช เขาพูดอย่างงี้ หนูจะบวช แม่หนูอยากบวชมากเลย เขาว่าอย่างงี้ แต่เขาพูดไม่ค่อยชัด <chuckles> ค่ะ นี่แหละค่ะ เรารู้สึกดีใจ ดีใจกับหลานนะคะ อืม รู้สึกว่าเด็กตัวเท่านี้ เขารู้จัก ขึ้นคำว่าอยากบวช อืม เราก็รู้สึกว่าเป็นบุญที่เราเลี้ยงดูเขามา ดีค่ะ ดีหนึ่ง อยากให้เขาฝึกประพฤติ อยากให้เขาได้วินัย และเขาอยากให้รู้บาปบุญคุณโทษ และขอให้เขารู้ว่าการกตัญญูกตเวทีเป็นแบบไหน ที่อยากให้เขาบวชด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ารักในการเขาเรียกธรรมะค่ะ ธรรมะ อยากให้หลานอยู่ในศีลในธรรมเหมือนกันค่ะ อืม รู้สึกว่าเด็กเขาพูดรู้เรื่อง และเขาก็เข้าใจ เวลาเราเล่านิทานเป็นธรรมะ เรื่องสัมภเวสี เรื่องเปรต เรื่องบาปบุญคุณโทษ เขารู้จักถูก รู้จักผิด เขารู้จักว่าอันนี้บาป อันนี้ไม่ควรทำ เขารู้จักกลัวบาป ถามว่าหนูกลัวไหม การตายไปเป็นเปรต กลายเป็นมารอย่างนี้ เขากลัว เวลาเล่าเรื่องเศร้าๆ เรื่องความอกตัญญู เขาก็จะร้องไห้ เขาก็เข้าใจนะคะ อืม แต่เขายังเล็ก คิดว่าเขาเล็ก แต่เขาก็เข้าใจอะค่ะ อืม คิดว่าเขาทำได้อะค่ะ <chuckles> เชื่อมั่นหลานว่าแบบนั้นนะคะ <chuckles> อยากให้ช่วงปิดเทอมนะคะ อยากให้ผู้ปกครองนะคะ ที่อยากให้ลูกหลานใฝ่ธรรมะใฝ่ธรรมดี ดีกว่าไปซุกซนเล่น เพราะว่าช่วงปิดเทอมอันตราย อยากให้อย่างน้อยเขาก็มีเขาเรียกว่าฝึกระเบียบ ฝึกอบรม รู้ธรรมะมากขึ้น รู้สิ่งดีๆมากขึ้น ไม่ว่าทางโลกและทางธรรม อยากให้เด็กๆทุกคนนะคะ ที่ได้ฟังอยู่ มา มาร่วมกิจกรรมอันนี้ ถามว่าเป็นกิจกรรมที่ดีไหม เป็นกิจกรรมที่ดีมาก และอยากให้ทุกคน ผู้ปกครองทุกคนสนับสนุนลูกหลานของตัวเองนะคะ เข้ามาสายในธรรมะนี้